สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ เรื่อง แสงไฟห้องนอนกับคุณภาพการพักผ่อนของสมอง ความสำคัญของโครงงาน การนอนหลับที่มีคุณภาพเป็นพื้นฐานสำคัญของสุขภาพกายและสมอง เพราะในช่วงเวลานอนหลับ สมองจะทำหน้าที่ซ่อมแซมเซลล์ ประมวลผลความจำ และฟื้นฟูสมรรถภาพด้านต่างๆ ปัจจัยหนึ่งที่มีผลโดยตรงต่อคุณภาพการนอนคือแสงไฟ โดยเฉพาะสีของแสงและระดับความสว่าง ซึ่งสัมพันธ์กับการหลั่งฮอร์โมนเมลาโทนินที่ควบคุมวงจรการนอนหลับและตื่น หากเลือกใช้แสงไฟไม่เหมาะสม เช่น แสงสีขาวหรือสีฟ้าที่สว่างมากเกินไป อาจทำให้นอนหลับยาก ตื่นมาไม่สดชื่น และสมรรถภาพทางสมองลดลง ดังนั้นการศึกษาเรื่องนี้มีความสำคัญเพื่อแนะนำให้การจัดไฟในห้องนอนที่เอื้อต่อการพักผ่อนอย่างแท้จริง วัตถุประสงค์ เพื่อเปรียบเทียบผลของโทนแสงและความสว่างต่อคุณภาพการนอน สอง เพื่อประเมินความสัมพันธ์ระหว่างสภาวะแสงและสมรรถภาพสมองหลังตื่นนอน เช่น ความจำระยะสั้นและความเร็วของการตอบสนอง สาม เพื่อเสนอแนวทางการจัดแสงในห้องนอนที่สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ขอบเขตเนื้อหา กลุ่มตัวอย่าง นักเรียนจำนวน ยี่สิบถึงสี่สิบ คน สุขภาพปกติ สภาวะแสงที่ทดลอง หนึ่ง แสงอุ่นสว่างน้อย สอง แสงอุ่นสว่างมาก สาม แสงขาวหรือน้ำเงินสว่างน้อย สี่ แสงขาวหรือน้ำเงินสว่างมาก ตัวแปรควบคุม งดกาเฟอีนและเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ก่อนนอนหนึ่งชั่วโมง การเก็บข้อมูล หนึ่ง ตรวจสอบแบบสอบถามการนอน สอง แบบทดสอบสมรรถภาพสมอง สาม แอปบันทึกการนอนหรือสมาร์ทวอทช์ ผลการศึกษา แสงอุ่นสว่างน้อย ผู้เข้าร่วมรู้สึกสดชื่น ตื่นง่าย และทำแบบทดสอบสมองได้ดีที่สุด แสงอุ่นสว่างมาก คุณภาพการนอนลดลงเล็กน้อย บางคนตื่นกลางดึก แสงขาวน้ำเงินสว่างน้อย นอนหลับได้แต่ตื่นมาไม่สดชื่นเต็มที่ แสงขาวน้ำเงินสว่างมาก คุณภาพการนอนแย่ที่สุด หลายคนง่วงซึมตอนเช้า คะแนนการทดสอบสมองต่ำที่สุด อภิปรายผลการศึกษา ผลการทดลองชี้ว่าแสงไฟมีผลชัดเจนต่อคุณภาพการหลับพักผ่อนและการทำงานของสมอง โดยเฉพาะแสงอุ่นที่มีความสว่างต่ำ ส่งเสริมการนอนให้มีประสิทธิภาพมากที่สุด ขณะที่แสงขาวน้ำเงินที่สว่างมาก กระตุ้นสมองและรบกวนวงจรการหลั่งเมลาโทนิน ทำให้นอนหลับยากและส่งผลเสียต่อสมรรถนะในวันถัดไป อย่างไรก็ตาม การศึกษานี้ยังมีข้อจำกัด เช่น จำนวนนักเรียนที่เข้าร่วมยังไม่มาก และปัจจัยด้านอารมณ์หรือกิจกรรมในแต่ละวันอาจส่งผลต่อผลลัพธ์ด้วย สรุปผลการศึกษา การจัดแสงในห้องนอนมีผลอย่างมากต่อคุณภาพการนอนหลับพักผ่อนและสมรรถนะสมอง แสงไฟโทนอุ่นและสว่างน้อย เหมาะสมที่สุดสำหรับการนอน ขณะที่ควรหลีกเลี่ยงแสงสีขาวน้ำเงินสว่างมากก่อนนอน การศึกษาครั้งนี้จึงสามารถให้คำแนะนำเชิงปฏิบัติแก่นักเรียนและบุคคลทั่วไป ในการเลือกแสงไฟเพื่อสุขภาพการนอนที่ดี และการทำงานของสมองที่มีประสิทธิภาพในชีวิตประจำวัน